มา ตั้งใจละ
ไปกินอะไรดีเหรอ ฮะ ลุงหยิก ลุงหยิกอ่ะ <laughs> โลตัสไหม
อยากมวยตะโกนอยากมวยตะโกนควายมาเย็ดแม่โคตรเอาอ่ะโรบินฮูดอ่ะ เฮีย
เรื่อง
อยากกินข้าวก็อย่าง
อยากมวยตะโกนควายมา
เออกินได้ไงวะข้าวเยอะ
มึงหิวเด้อกะ เออจะอี้นะ
จะอี้ จะไหน
อันนี้เลยนะ
ไหนอะตรงไหนวะ
เอิร์ธมา
มีป่ะถ้าไม่มีจะได้ออก
มี ไม่ไม่มีเลยแถวเนี้ย
โอเคโอเค
เตาเบอร์เตาเบอร์ก็ได้นะ
ก็จะมาลงบ้านเล็กบ้านน้อยก่อน
เฮ้ยทำไมเราลงติ๋มอ่ะ
เฮ้ยก็ตรงนี้มันไม่มีคนอ่ะไม่ชอบฟาร์มเมืองใหญ่
ก็เราลง ทำไมเราลงติ๋มอ่ะ
ไม่ติ่มนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ลงแล้วมีแนวคิดที่ดี
ติ๋มติ๋มติ๋ม
แนวคิดที่ดีนะใช่ไหม
ติ๋ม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 ไม่เอาไม่เอา
อย่าบอกอย่าไปว่าเฟนแบบนั้นนะ
ไม่ไม่พี่อ่ะ
อ้าวก็เฮียแล้ว ก็เฮียแล้วย้ำ ขอปืน มีรถสองคันว่ะอยู่กับเอิร์ธแถวเฟรมีรถค่ะรถปะ
เดี๋ยวนะ มีมีในเมืองมี
เออสบายนะ
สบายสบายมี
เราจะได้แบบออกไปล่ามันก่อน
ตัดมา
เออว่ามันล่าเอิร์ธว่ะ
เฮ้ยเอาเอิร์ธไม่ลงหรอมะ
โอ้พักนี้น็อกกระจายเลยนะ ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่น็อกนะคือเวลาน็อกอะคือตายเลยเอิร์ธอะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชาร์จได้เลยนะ กูน็อกคือกูตายเลย โอ้ โหดกันจังวะ อยากได้ ของสักอย่าง บ้านช้างมี เอ็ม โฟร์ ป่ะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีงั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมีมีมี
เพราะพี่ไม่มีปืนใช้ พี่มีแต่เขื่อนะ
มีพี่แต่ผมใช้อยู่อ่ะเอาปะล่ะ
ไม่เอาช้างใช้พี่ไม่เอา แต่พี่ได้แล้วอะ พี่ไม่ต้องการแบบแย่งของของใครพี่ไม่ชอบ
บนมีเอ็ม
ไปดูดิ
โฟร์ บ้างอ่ะ
เอาไม่ได้ยิงของพี่ พี่จะฝึกยิง
มีสโคปปะ
ฝึกยิงคูณสองครับ มีอะไรนะ
สโคป
เอาคูณอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้
มีคูณคูณสี่มีนะ เอ้ยคูณสองไม่ยิงง่ายกว่าคูณหกว่ะเอ้ยคูณ red dot นะ คูณสองดีกว่า
ไม่ยิงอย่างเงี้ยมันง่ายไหม
มันมันอยู่มันอยู่บ้านไหนสักบ้านนี่แหละไม่ใช่ตรงนี้
ลองยิงดีดี
ไม่ใช่ตรงนี้เอ้ยมันจะติด mark ไอ้ช้าง
<laughs>
ไม่ใช่ตรงนี้ มันอยู่สักบ้านแต่ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนอ่ะย้ำอ่ะ โอ้ไม่คูณสองเลยอ่ะพี่ยิงหัว เดี๋ยวฝึกคูณสองยิงหัว แต่คูณสองชาร์จบ้านมันเสียเปรียบเนาะ
เป้ามันเหินเว้ย
เราต้องถอด scope ออกตอนชาร์จบ้าน อย่าเลย มึงต้องลองเปลี่ยนแปลง เล่น ไม่เปลี่ยนแล้วมึงจะรู้ไหมว่ามันจะเล่นดี เอาพี่ปูพี่ไปขโมยรถเพื่อนมาทำไม เอ็มมีรถเปล่า
พี่มีอยู่นะ
พี่ปูมาแล้วอ่ะ
ดูมันเอามอเตอร์ไซค์ไป
มอไซค์อะไรคันเบลเลอร์เลย
เฮ้ยใช่เหรอ มีมีมีรถร้อยอยู่
อันนั้นก็โอเค
ดาเซียอยู่ไม่ต้อง
อ่าแล้วก็ทิ้งกูหมดเลยฮัลโหล ยังไงครับกูวิ่งก็ได้
มาร์คมาร์คสี่ไง
ไม่ไม่ไม่ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่ง
มาร์คสี่
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
วิ่งเหี้ยอะไร mark สี่
ไม่ต้องยุ่ง วิ่งเอาวง
เหี้ยกู mark รถให้อย่างดิบดี ไม่หลงว่า
อยู่ด้วยกันแท้ๆขับรถหนีกูไม่ต้องยุ่งไม่ต้องมารับ
เดินมาฟาร์ม
วิ่งเอง
กูเดินมาฟาร์มยึดแม่ ฟาร์มไม่พอของมันไม่ฟู
ฟูทำไมฟูไปก็ไม่ยิงใครเอาไปแจกเขาจะฟูไปเพื่อ
แจกอะไรอย่าพูดไปพี่ปูไปรับมันหน่อยมันเดินมาจริงๆหน่อยพี่
ไม่ต้องมารับมารับกูยิงอ่ะกูยิงตกรถด้วย
โอ้
<laughs>
โหที่แบบ
พี่ปูไปรับมันหน่อยพี่
กูกลัวโดนยิงตกรถ
โอ้ ก็เฮียละ
ใครทำผิดคนนั้นก็ไปง้อเว้ย
เอิร์ธไม่ได้ทำผิดพี่อยู่กับเอิร์ธอ่ะ
มึงอยู่กับมัน
โอ้ก็เฮียละ ขี่รถไปรับหน่อย
ไปง้อมาเลย
ไม่ต้องมา
อะไรวะวางรถได้วางสี่ไม่เอารถมาเว้ย มาช้างมา มาเบะเบ๊ มาเบะเบ๊มาเบะเบ๊ เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยช้าง มีคันเดียว แม่งยิงยางกูกระพริบเลย พี่โป๊
มาทำไม
พี่เชื่อเอิร์ธไหม
ทำอะไรอีกอะ
นี่ไง
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไงนี่ไง
พี่โป๊นี่ลายบนไปลายบนเนื้อ
อืมรู้แล้ว
ไป พร้อมพร้อมพร้อม ใครยิงเออจะทิ่มมัน
ไอ้ช้างมึงให้รถกูไว้ขี่หน่อยเถอะมึงยิงรถกูทำไม
ผมไม่ได้ยิงรถผมยิงรั้วมันทะลุโดนรถ
มันตั้งใจพี่โป๊
นิสัยอย่างนี้อ่ะ
อยากอยากขับขับอยู่แล้วล่วงลงรถเลยไหมพี่เอิร์ธ
มันคือลูกน้องลูกเก้พี่โป๊
อืม
เฮ้ยรู้ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้ว โอ้โห กูเกือบไปก้อนหินแล้วเมื่อกี้
กูมีรถมั้น่ะ
โยกทัน
ไม่ต้องรับใช่ไหม
เยอะแยะ มึงจะเอากี่คันนะ
ไม่ไม่ต้องรับมาแล้ว
เยอะ
นี่ เวนี้ดีกว่า เวนี้สวย รอแอตแทกเกอร์อยู่นะ
zorromio เหรอ
zorromio แอตแทกเกอร์รออยู่นะ ทำไมแอตแทกเกอร์มันไม่ตามมานะ
มึงเอาง่ายๆกูตัวตายก่อนมึงไงไอ้สัตว์
มันแหละคือแอตแทกเกอร์
<laughs> ในเมืองมีนะ
รถแม่งโคตรแรง น้ำมันเต็มถังครับบอกเลย ขี่ว่อนได้หมด อ๋อ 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 พี่ก็ฟาร์มบ้านตอมอรอเขาแล้วกัน พี่ว่าตอมอมันมีกลิ่น
เฟรมรถมีน้ำมันป่ะนะ
ไปน้ำมันจะหมดหรือไง
แม่ว่าเองอะมีไหม
นี่ดิ จะให้ร้านก็บอก
ไอ้เหี้ยจับมาซะไกลเลย
ทำไมถึงสตาร์ทรถวะ เขาทำอะไรผิดทำไมมันถึงสตาร์ทรถ
พี่กดอะไรก่อนลงรถอ่ะ S
มีการชนคนตายเกิดขึ้นครับ
พี่กดเบรก
S ปะล่ะ ถ้าพี่กด S รถจะสตาร์ท
เอออาจจะ ถ้ากดเบรกล่ะกดกด A A
กด spacebar กด
ผู้ใหญ่ฝ่ายไหนอะแตงโม
สเปซบาร์
spacebar กด
เออมันชอบมาแบบ
อ๋อ
spacebar
ขับมาตั้งไกลแล้วก็บึ้ม
ใช่พี่กด S ใช่ไหมล่ะ
เออวันนี้หมอเขาบอกว่าแตงโมอาจจะเคยขายตัวมาก่อนก็ได้
ทำไมอ่ะ
เห็นเขาพูดกันมา
เบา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  live stream สดอยู่
อ้าวเหรอ <laughs> โอเคโอเค
หมอบอกเหรอ
รู้ไว้ก็เงียบซะ
หมอเหรอบอกอ่ะ เอาล่ะทุกคนอ่ะย้ำนะย้ำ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  เราไปตีเขานี้ไป
ไอ้จ้าไปไป
เขาเขาเขาคุยกันในใน TikTok ใช่ปะ
ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้า
ค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว มินิอยู่ไหนวะ เดี๋ยวอยู่พอดี
ของจริงว่ะคูณสองอ่ะ คูณสองระยะว่ะ ทุกคนต้องเรียกเอิร์ธว่าเอิร์ธคูณสองระยะ ตอน เขาตีเขาเนี่ยจอด mark สี่
เดี๋ยวพี่เอิร์ธลงน้ำ
ไม่ลงไม่ลงพี่ พี่พี
ปูมาผมเหรอ
ขับพี่มายี่สิบปี ลงน้ำ
เอ้ากูเปลี่ยนรถ buggy ไหม
รถรถแกน้ำมันจะหมด
อ๋อเหรอ
มาพี่กับวันนี้ใครเร็วกัน
มันติดติดล้อง่าย
อ๋อมันใหญ่
แล้วก็อันนี้ด้วยนะ ความอะไรนะความกว้างของมันกว้างไป เอา ตามฉันมา ตามเรียน pubg มายี่สิบกว่าปี
เออน้ำมันเราจะหมด
เรียนไม่ได้ใช้ละ วงจบแล้ว
เฮ้ยเอ้าเอ้ยมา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 เฮ้ย
เฮ้ยมียิงบล็อกเลยอีกแล้วเฮ้ยชนอะไรวะ
กำลัง กำลังจะจอดรับเลยอะ กะว่าหงายท้องไปทิ้งแล้ว
หมดแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย ไฟลุกคนไฟลุก ฮะ
เปิดละ
มีอะเนี่ย
ไฟขว้างระเบิดมา
มีอะเนี่ยมีอะเนี่ย
มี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 
มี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 
เฟรมเฟรมเฟรมฉีกขวาเฟรม
ขวาไม่ได้อยู่ขวา
เหรอ
ใช่
ขอแตก
โอ้ยจะน็อกแล้วพี่นัดเดียวเออ
ครับแล้ว
โอ้ยเนี่ย
มีตัวหลังตัวตัวตัวพี่ตรงพี่นี่ตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้กำลังไป
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว หน้าพี่ปูตัวนึง
ไปแล้วไปแล้วหลังเฟรม
โอเค
สวย
เฮ้ยหมดเลย
โอ้ย
โอ้โหผมยิงมันก่อนเดี๋ยวแม่งสาบทั้งตัวเลยยิงมันไม่น็อก มันรีเฟกน็อกเลยอ่ะ
อยู่เฉยหมดแล้ว
ไอ ตัว airdrop อ่ะ
เหี้ยไม่ยิงเข้าหัวกูไอ้สัตว์
เออผมก็ปาดเข้าหัวเหมือนกัน ผมแก้แค้นให้แล้ว
มันใช้ปืนอะไรยิงพี่วะมันทำให้พี่น็อกเร็วจังวะ
บริว
เฮ้ยไม่ชุบกันเลยเหรอเฮ้ยช้าง
ครับว่าไงพี่ชาย
ได้
<laughs>
ได้
แป๊บนึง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 
ได้สิ ได้สิ
มาแล้ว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 
สิ
เดี๋ยวของหมดของหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอก่อนขอหน่อยขอหน่อยขอจกหน่อยเดี๋ยวของหมด
ได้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  เล่นแล้วเล่นแล้ว ช้างแม่งหล่อเลยวะพี่เฟน
เออก็คูณสี่ปาดอะครับ
ขอนะจ๊ะ
ไอ้เจ้าอาเหลือป่ะเออเฮียมาดิไอ้สัตว์
แม่งเอาเบอร์ริวรีเฟกโอ้โห
งงเลยกูแพ้มันเฉยเมื่อกี้นี้ เบอร์ดิวเข้าหัวกูไอ้สัตว์
โอ้ยของบานเลยนะเนี่ย
เบอร์ริวแทบทั้งตี้เลยนะ เบอร์ริวทั้งตี้เลยนี่หว่า
โหใครยิงเกาะไม่แตกเลยวะโหชิบหายเลยช้างเหรอ
ปาดหัวไงพี่
ไอ้ช้างแม่งโหดว่ะ ช้างแม่งของจริงเนี่ย พี่หว่าแล้ว
หมวกสามไม่แตกด้วยเหรอน่ะปูเก็บอะ
อืม ยิงแต่เกาะไง
มีเกาะเหลือปะวะ
ไอ้เกาะอุ้ยเกาะสามกูหยิบทันได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
ไม่มีกี่ตัวสามตัวเองเหรอ
อืม
นี่มันมีเกาะสาม
ไป
สี่ดิ
เกือบ
สี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัว
สี่นี่ไงชุดหมออยู่เนี่ยฮะ แล้วแล้วอะไรหายไปวะ เอาแล้วปืน airdrop มีอะไรมันไม่ได้เก็บมาหรอ
มันใช้ใบริวไอตัวไอดอปอะ
ไม่พี่ไอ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 ปืน airdrop อะ
นี่อยู่นี่
อ๋อ ปืนอะไร เอ ดับเบิลยู
อืม
แล้วเรียนเลย เป็น เอ็ม เคผมขอละ
เอารถมาเอารถมาด้วยเอารถมาด้วยพี่ เราจะเดินไปสเกลให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้คันหนึ่ง
ในเมืองมีอยู่นะ
คอนเนอร์
นี่เรามา
เขา
โดนแล้ว
เล่น
หน้าเออเขา
ไปแล้วก็เลย
หน้า
หน้าเขาหน้าสวย
กู
อืม
บ้านเนี่ยมีแน่นอนพี่เอิร์ธมาร์คสาม
<laughs>
หาหมวกเปลี่ยนกันว่ะไอ้เหี้ยหมวกกูแดง เดี๋ยวมันเสียเปรียบ
หมวกไม่แดงแล้วมันจะแรงได้ไงแล้ว
ดีแล้วเราปูสโมกเมื่อกี้เฟรม
ยิงมันโดนก่อนแล้วแม่งรีเฟกโคตรไวเลย
ไอ้เหี้ยวงออกร้านว่ะ เออเล่นเล่นเข่าตรงนี้ก่อนนะแล้วเราค่อยไปจิ้มทีหลัง
เข่าซ้ายซ้ายต้องเข้านะเว้ยไอ้ เกาะอยู่ตรงนี้พี่เฟรมเกาะตรงนี้มี เกาะเยอะระยาก็มี
เขานู้นเลยอะเขามาร์คสาม
อ๋อหมวก มีหมวกป่ะ หมวกเหลือสี่สิบเก้าไอ้สัส
เอ้า ตายวง
อีศพก็มีเอิร์ธ หมวกเต็มเลย
นี่จ้าแล้ว
นู่นไง เจ็ดสิบนู่นอะสโมกอยู่นู่นอะ
ไกลไป
ยิงได้ป่ะยิงฟรีได้ป่ะล่ะสโมกอ่ะ
ดูในโฮชิกิดีกว่าโฮชิกิมีนะ
นู่นอะ วิ่งอยู่นู่นอะ
เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไหลเข้า mark สี่ไปเล่นไปก่อน
ได้ เดี๋ยวจะไปตอนนี้เลย
ไปตอนนี้ได้ดีกว่าเปล่าพี่เอิร์ธ
ไม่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 
เออ
ไปตอนนี้เลยเหรอ
มันเข้ายากนะ
ไปยากนะเว้ยไอ้เหี้ย
เราเราน่าจะโดนสองทางแล้วป่ะ หลังมันยังไม่เคลียร์เราจะโดนขึ้นมาแล้วเราก็โดนกด
แล้วก็เคลียร์หลังก่อนนะ
ไป
เออเราใจเย็นก่อนใจเย็น กลัวมันมาเล่นตำแหน่งเราแล้วมันจะยิงเราจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วบ้านนี้อาจจะขึ้นมาหาเราบ้านนี้อาจจะขึ้นมาหาเราครับ
เนี่ยมีมีตรงเนี้ยมี
อ่าแต่ว่าใจเย็นๆค่อยๆเล่น
มาหก ไกล
ที่ดูหลังให้เผื่อมี พวกติ่มติ่มเดินเข้าวง
ยิงได้เข้าไปแล้วมีไอ้อันนี้มาอะไรวะ รถมา มาหามาหาเรามาหาเรา
ทางไหนซ้ายขวา โอเคกำลังเดินขึ้นไป
วิ่งเข้าบ้านแล้วอ่ะยิงได้นะช้าง
ไม่เอาอะ
ไหนรถวิ่งมาตรงไหนอ่ะ
อยู่ในบักกี้
เข้าบ้านไปแล้ว
อยู่บ้านหลังเนี้ย
แล้วก็มีสุด
มากำเงิน
มีสุดเข่าตรงนู้นตัวหนึ่ง
เอาก็ดูตรงโพยิงไอ้ไอ้ดูตรงในเมืองก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ
อืมใจเย็นๆคุมดูพื้นที่คุมคุมดูก่อน
บนเขา
เราเล่นละเอียดไป
โอ้ยยิงกันนอกวงว่ะ
เล่นละเอียดละเอียด เล่นละเอียดละเอียดก่อน
ตรงนี้เลย
นี่ไม่เอิร์ธเช็คยัง
เช็คอยู่เช็คอยู่
เออเช็คเกอร์
อ๋อเอทานอลทีเฮด
เอาเขย่าดิเอิร์ธ
ทำไมคืออะไรอ่ะ
เช็คไง
เค้กเขย่า คืออะไร
อืม
อยู่นิ่งยิบหายขอยิงทีได้ไหม
โอเค
เกือบน็อก
ไปทิมทิมตรงนู้นเลยก็ได้ไปทิมไหมหรือจะเล่นตรงนี้ก่อนไม่ได้ตรงนี้ก็เล่นก่อนไม่ได้ต้องทิมเลย มารถเราอยู่ไหนเพื่อน ทิมเลยก็ได้
รถอยู่นี่
ช้างช้างจะอยู่ช้างจะอยู่ตรงม้าสี่ก่อนใช่ไหม
อ่าปล่อยผมเลยใช่ปล่อยผมเลยไปเลยไปเลย
โอเค เฮ้ยแต่พี่เหมือนได้ยิงมันยิงมาจากม้าสี่ปะ
เสียงรถ หน้าผม
มันจอดไหมช้าง
ไม่รู้เข้าบ้าน ฝั่งโน้น มาผมมาผม
บ้านต้องออก
Airdrop เฟรม
นะ
airdrop ทีหนูอยากได้อยู่ข้างหน้าเนี่ยเฟรม
ตรงนี้เล่นได้เหรอเนี่ย เล่นก่อนเล่นก่อน
เก๋ด้วยเฮ้ย
แต่บ้านต้องออกว่ะ
พี่
ไปดิเฟรม
บ้านตีกันอยู่
airdrop ที่หนูอยากได้อะ
บ้านชั้นล่างเอิร์ธ
เขาฝั่งนู้นมีนะระวังนะ อยู่อะไรตรงนั้นครับอยู่อะไรตรงนั้น
หรือเราทิมเขาก่อนดีวะ เขามันจะรับเราเปล่า
เขากำลังวิ่งออก เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ย เขามาช่วยเรายิงอยู่นะเว้ย
เราต้องทิมเขานะเว้ย พี่เดินเนี่ยเดินไปก่อนไหมเดินเลยขี่ไปเลย
บ้านยังไม่ออกเลยเหรอ
พวกเขามันเปิดหัวเอิร์ธว่ะ
บ้านสโมกเลย
อืม
เหมือนกลางทุ่งไม่มีใครเลยนะ
สวยช้างสวยสวย
เอิร์ธระวัง
ให้ช้างแอบไปเล่นก่อน ช้างมันจะค้ำให้เราได้
เฮ้ยบ้านออกแล้วบ้านออกแล้วเอิร์ธเห็นเปล่าตรงรถอะตรงรถ
รถพังเหรอ
เนี่ยเนี่ยรถเขียวเนี่ย
สโมกอะ
เนี่ยวิ่งลงมาข้างล่างแล้ว
รถเขียวรถเขียวยางแตกตัวหนึ่งเอ้ยล้อหนึ่งนะผมยิงไว้
ตรงไหนวะ
เนี่ย
หน้าบ้านเลย
เห็นป่ะ
อ๋อ
เออเนี่ย เออ
มามามาขึ้นรถขึ้นรถ เราต้องไปจิ้มกับช้างแล้ว
อุ้ย เออยิงมัน
เฮ้ยวงเผลอๆหลุดเขาว่ะ มา ช้างปาดให้พี่ได้ใช่ปะ
เฮ้ยมาแล้วเต็มเลยอะ อุ้ยเหี้ย โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เย็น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 
ตรงนี้
ชุบนะชุบนะชุบนะ
เจ็บจัดเจ็บจัด น้องอีกหนึ่ง
โอ้ต้นไม้พี่ปู
กำลังไปกำลังไป
รอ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 
น็อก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 อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อยู่ตรง smoke เนี่ย smoke เนี่ย smoke เนี่ย
กำลังกำลังกำลัง
ตาย
สวย
โอเค
บาโว
สวยสวย